พร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ อิมิสัง มหานาทิยา อธิวัฏฐานัง สุรขันตานัง สัพพะเทวานัง อิมินา สักการเรนะ สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิต อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบ กุศลกิจ อุทิศส่วนกุศล ให้แม่พิมพ์มีเพชร คุณพ่อพักมีเพชร และคุณสุภาพมีเพชร ผู้วายชนทั้งหลายเหล่านี้ณบัดนี้ จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร ของคุณแม่พิมพ์มีเพชร คุณพ่อพักมีเพชร และคุณสุภาพมีเพชร ผู้วายชน ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองรักษา อัฐิและอังคาร ของท่านผู้วายชนทั้งหลายเหล่านี้ และขอได้โปรดอนุโมทนา ดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณ ของท่านผู้วายชนทั้งหลายเหล่านี้ จงไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ประสบสุขในทิพยวิมาน ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ สาธุ